สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนตุลาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ตุลาคม 2567 นางสาววาเนตรธิพัฒน์ พงศพัง ตำแหน่งครู ร่วมตรวจข้อสอบปลายภาคเรียน ปีการศึกษา 1/2567 ที่สถาบันภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 10 ตุลาคม 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 7 โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายกาเรียน ยืนยงชาติ ผู้อำนวยการ สกร.ประจำจังหวัดชัยภูมิ และผู้บริหารสถานศึกษา เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 11 ตุลาคม 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายบุคลากร สกร.อำเภอบ้านเขว้า ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ถนน ณ บ้านโนนตาด อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 13 ตุลาคม 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายบุคลากร สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมกิจกรรมวันนวมินทรมหาราช กิจกรรมประกอบไปด้วย พิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดปทุมมาวาส และพิธีวางพวงมาลา ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน วันที่ 15 ตุลาคม 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า และนางสาววาเนตรธิพัฒน์ พงศพัง ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 6/2567 โดยได้แสดงความยินดีกับผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งย้ายจำนวน 7 ราย และมอบเกียรติบัตรโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเหรียญทอง ปีการศึกษา 2566 รวมถึงพิธีมอบเข็มกลัดสำหรับผู้ผ่านการอบรม หลักสูตรการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน. กลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดนครชัยบุรินทร์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 18 ตุลาคม 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า ครูอาสาสมัครกศน. ครูกศน.ตำบล ร่วมสนับสนุนหนังสือด้านผู้ไม่รู้หนังสือ ด้านสุขภาพกายสุขภาพจิต ด้านสิ่งแวดล้อม และพิษภัยของยาเสพติด ด้านหนังสือพลเมืองที่ดี หนังสือการ์ตูน และอื่นๆ ได้สนับสนุนหนังสือให้กับเรือนจำจังหวัดชัยภูมิ มอบ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า วันที่ 23 ตุลาคม 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายบุคลากรสกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมกิจกรรม น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2567 ณ บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้า วันที่ 29 ตุลาคม 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายนางสาววาเนติพัฒน์ พงศพัง ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุม ชี้แจงการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชน 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ณ ห้องประชุมตาดโตน สกร.ประจำจังหวัดชัยภูมิ